ปอนอยู่น้ำฟังปะคอ
เรียบร้อย บาทแรก แหกมันใช้ยกขึ้นมามันกันนะ ไปแล้วกันว่า
ปล่อยแล้วเด้บ่เอาเด้
เอ้ยห่างไอ้เนี่ย
หางยังหรอนี่ตี
โอ้ยเนี่ยหัก
เขี้ยวนี่ นี่ใส่ขี้ตะเลียไว้เว้นบ่
นั่นขี้มันไต่บ่รถ
เดี๋ยว
หาโปโลดจับข้างขังหาโปะหาโปะก่อน
กูยันเอาเงือกกูอยู่หัน
จับคือจังปลาดุกนี่จับข้างขางตีอย่าไปจับกลางตี ก็ลอยออกจากใต้แหหันก็กัดโปะเนี่ยตัว
ใจเก็บขาด น้ำซอยชีวิต
น้ำน้องนี่มันเย็นเยอะน้ำน้อง
ใจเก็บ ใจเก็บขาด
เป็นน้ำหิน
มันน้ำหินเด้
น้ำขี้หินเนี่ยน้อง ตะกี้กูหกตกลงตะกี้ไม่เป็นน้องเก่าตะกี้น้ำ ใสปานยังโดด
รุดแล้วไป มาโกลงมาลากไป
โอ้ยเอาอยู่สู้ตัวนี้ประคอตัวนี้มันก็จ่อยเห็น
นี่แต่หัว
จ่อยจ่อยมีแต่หัว
มางหัวให้โอ้มางหัว
ปรากฏยังมีเอาปรากฏมาปล่อยเลย ป่าอยู่รอฟัง
อืม
นี่จะได้บัน ลากเอา
ว้ายจะป่ามีหัว
เปิด จอยมันก็จอยเหรอวะ
ปลาคอจ่อยมันบ่ได้ออกไปใส่เนาะ บ่เอามันดอกมันจ่อยแห้งบ่ โอ้บ่ก็ ผสมไปไป
ก็หอยไว้ไหม
คุณย่างไปว่าง
บ่นี่ว่าลงมาบ่
ย่างไปใส่เอาปลา
มาลงมาไป
ดีบ่ก็
ไอ้ยักตัวสองตัวเอาตัวตัวเอาตัว ย่างมาซื้อเรื่องมีตัวหนึงอยู่หอม
เออวานกวง
แอนไปคืนนู้นนะเรา
บ่ได้ว่านเด้
มาลงมาลูกย่างเอาเลย
มันมาหวานจากลงเลยดิ
ย่างมา โอ้ยหนีมันตื่นๆนึงเนี่ยน้ำบ่เลิกที่บ้าน
นั่น
คนละผักเขาจุ
ยืน
มันสิมูนกกูที เห็นไหมปลาโลมานะ ปลาโลมา
โอ้ยกุ้งเนี่ย
ไปกุ้งใช่ไปที่ โล
เนี่ยว่ามันกุ้งที่เต็มผู้พี่ผู้พี่
ไปที่โล
โอ้ยหอยมันเกี่ยวทั้งขาเปลี่ยนเบิด
ตัวปอละเที่ยว ข้างขา
เนี่ยเลย
อ่ะเปิดเขาฟัง บ้านเปิดเขาฟัง
ป่าอยู่แต่เสียนี้ป่า
มันเลิกมันไม่ตมเนาะอยู่หั่น
หว่านแหในน้ำ
กับปลาเงียงนั่นกับจระเม็ด คักมัน
ก็ป่าเงียงเงียงก็บ่มีดอก
จับที่ล่ะจับส่วนย่างมาจับส่วนแก้เขาแกนก็ได้
แค่ไหน
แกน
บ่โอ้มันหางเงียงมันออกนี่เบิดเหรอ เงียงมัน โอ้มันกัดออกให้เบิด เงียงขางเงียงกลาง มันหักออกเบิดเหรอ ถือเงี้ยได้ก็หักออกถือเงี้ยได้ก็หักออก มันกุ่นเบิดเหรอ
เอามือเลยละเศร้า ไปตีนตีเนี่ย <laughs> หินนะครับเนี่ย
ข้างแต่นี่ข้างแต่นี่ นอกจากสิเต้มัน
เดี๋ยวก็จะว่านั่นละ หานมีแนวมี
ได้
คุณหนังโฮมหรือทำมือดังเดียดตัวนี่
มานั่งห่มไม่อยู่ดี
โอ้
ไม่มานั่งฟังแล้วมันกระเดียด
เจ้าเราที่แล้วมันคือส่งเป็นระเบิงก็นี่
บ่มีหยังต่ำนึกตัว
เดี๋ยว
จ้ะ
ลงน้ำแล้ว นี่ไป ไปลงน้ำ
น้องท่านมาขึ้นมาได้มา
จุบ่เห็นจักตัว เฮ้อ กูเห็นบาดจักตัว
บ้า
หมดแล้ว
เว้าไป
บอกผิว นั่นบอกผิวกูมาแล้ว
ตายตายหอดขึ้นมาเหรอ
ผิวเร็วกูมาแล้วผิวเร็วผิวเร็วคือบ่แหมานำ
บ่เห็นจักตัวอีหลี บ่เห็นจักตัว
กูมาในไปตูอยู่ ก็ได้ปรากฏตัวเดียวหนึ่ง
บ่มีจักตัวอีหลี
เดี๋ยวนี่บ่แหมา
เดินเดินประคองไม่ได้หัวซอกเตือนไปซะ
ปลาบ่มี
โอ้นี่
นี่มันว่าหมอนี่นี่เอานี่ กูมารอไม่นี่
ไม่บ่ฮื้อขึ้นแจ้งตัวบ่ได้ นี่แตะปลา อันนั้นละถือ
บ่มีจักตัวโหลดปลายังกันอยู่
มันเศร้าอยู่แล้วไปบึกอยู่
ไอ้บุกไปใส่บุกคือบ่เห็นจักตัว
อยู่โพด อยู่โพด
ว่าเราไปเปียเราวันใส่แล้วก็มันมันยังบ่ถืออยู่
เอ้ย ลองเบิ่ง
ถือมันก็บ่มีอิหยังดอก
นี่โพด
หักเบิดหรอก
ว่ามันตายไปแล้ว
เบิ่งก็ตึกแห
โอนมาติดสุดก่อนมันถืออยู่มา
แกก็นั่งอยู่ในห่มตัวบ่ได้บ่ได้ปึกเจอเลย
นี่นกว่าสิไปเว้าสู่สอฟังว่าหั่น
เอ้า มัน มันเป็นเรื่องอันนี้อยู่แล้วเลยหนังผีนะ
หนังผีเนาะ
แต่เก่ามันก็อยู่
มันเป็นเรื่อง
บ่ภาคสองในบ้านภาคสี่อยู่
มันเป็นเรื่องเล่าเด้
พี่ป่ามันอยู่พี่
ไอ้
ข้างไม่พี่
เต้ไม่นี่นะ
ไม่บ่ออก
ดึงมันว่ามันเขามันก่อหินดึงอย่างเงี้ย
จับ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 
มาหลอกหลอกผู้บ่หยานร่องเบิ่งที่แต่เฮ้ยแต่กูเป็นถือกินน่ะบ่ท่วงแต่เมื่อคืนแล้ว เหม็นแมงยังเลยเนี่ย
จักซุ จัก
ไปหลอกก็บ่หลอกคนเสี่ยงเมียงวันนี้
มาจักซุ่มบาวัดพระวันนี้
อืม
ถ้าพายปืนคือบ้านเฮากูยิ่งเถียงแล้วเมื่อคืน
พวกเดินไตแล้วนะ
โอ้ย เป็นเถียงบ้านเฮากู
พี่ยามมันตึกแล้วพี่ก็ได้สิไล่ให้
ยาเผาแล้ว
นี่หมูจะมาคือเอางาปลายไผ่นี่ออกนี่ทั้งก็ทั้งนี่
ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว
ถือเรียกถือปลาเงียง
ยังเงียบเงียบ
อยู่ปลายเงี้ยงเนี่ย
จะละเมียดเนาะ
เนี่ยเนี่ย
แม่นอยู่บ่ บึก
บึก
แนวนี้
ตามไม่แห้งเนี่ย เตรียมอายะ
น่ะ
มามา เดี๋ยวมาใส่เอา
เอาบึก
นี่ก็ตัวนึง ต้มสิได้ต้ม
ต้มยังละมันงง
หมก
เอาตัวใหญ่ขนาดนี้
ต้มสดน้ำมัน
หมกมันตัวเนี้ย
โอ้ย
ได้ตัวใหญ่ถิ่มตัวหน่อยนี่ ต้องไปต่อ
แรงยังไปถือแต่อยากได้บ่พอ
ไปแม่หลายคนเนาะ
แล้วมันเหี่ยง
รวมแล้วว่าได้ร้อยกว่า
ไม่
ร้อยนิดๆนี่ล่ะ
บ่ลอยจังได๋ล่ะเอา บ่ลอยจังได๋ล่ะ
เออกันนั่นล่ะก็รวมแล้ว
รวมเบิดทุกคน
บ่รวมแต่ของนี่ล่ะ
ไข่อีกสามตัวเดี๋ยวพ่อรอย
ลอยจังไหนล่ะเวียง
มันขึ้น
พูดเอาขึ้นไปเขาเอาว่าใครผมจะเท่านี้เอาว่าไง แต่เขาขี้ตัวนี้นั่น
นี่เอาอันนั้นออกบัวมันออกสิออกแล้ว
เอี้ยในตัวมันขึ้น น้าบ่มาเศร้า
มาก็ยังว่าร้อยกว่าก็ยังว่า
รวม รวมแล้วได้ร้อยเท่าใดนี่ล่ะ
เนี่ยจับเอา
มันขึ้นกูไข่อีกบ่กี่ตัวไข่อีกสามตัวมันขึ้นกูได้รวย
จับเอา
บักแม่นบักแม่นได้หลายกว่าหมู่เพราะว่ากูเอาถุงของกูให้มัน
เอา เจ้าของสู
ได้แล้วให้เขา
บ่เบิดตัว
เขาเอาคืนซ้ำ
ไปหลายมันบ่แซ่บ
<laughs> เฮ้ยก็แม่นบ้านเฮานี่
บ่ได้
ถือปืนเข้าไปใหม่เหรอ
เออแต่แม่นบ้านเฮาถือปืนกับได้ยินเสียงขึ้นเลย
แซ่บแซ่บแซ่บ
กูบ่ยิงแม่เปลี่ยนปืนนะ
แม่ง กู กูได้
มั่าง
มัน
แล้วติ
เถียงมุนแล้ว
ไฟตำเขาโลด
กูได้แล้วเอากูคืนนี่ติ
มั่างแม่นเถียงมุนมันเนาะ
ไฟตำมูลเขาขนาดนั้น
แต่มันอยู่บ้านเฮานั่นบ่
กูยิงแม่เปลี่ยนปืนนี่ยิน
ถือมานำถือมานำไปหุ่นบาท เอาเฮ้อ
แต่มันอยู่บ้านเฮาน่ะกลับมากูชวนไอ้เทพว่ารถฟอร์ดไป
ไปลงไปไหนน้ำ ไปลงไป
มันจะมองลง
นี่น้องมันสั่นมันบ่ลง
จะมองลง ไปลงไป นี่หูหุ่นอุ้ย
ไม่เด้อ
มาล่ำเด้อมาแรง มาล่ำเด้อมาแรง หน่อยวะ
นาเรียงอีรันสิไปอยู่เลยมาแรง
ออก
เอายาสิน
อืมคณะเรียงอีรันสิไปอยู่มาแรง
บ่ทันได้ว่าอีกเที่ยเด้ <laughs> หมอลำกูก็สิอยากไปคือกันนั่นล่ะวะ
เอาของเกียร์นี่บ่ดึงลากของเกียร์นี่เนาะ
แล้วแตร
สร้างตัว
ไปเข้าไปข้างนั้นมึง
หมานอยู่เต็มไหม
คันฮ้อนแม่งก็ซาดบ่ค่อยเข้าเด้อผ้าคนนี้ก็ได้
ว่าน่าเต็มหอบ
ปลาตะเพียน
คัน
ปลาตะเพียน
คันเปิดพัดลมใส่บัดนี้
เอ้าคือบ่จกไรมาแล้วบ่นี่
ย่างหนี้
ก็ไป ไงมาดู
คันเย็นแน่นเข้าไว้อยู่เด้อวะ
เออก็ไล่ไปได้อีก
โอ้ยหามเลย
เอาลง
นั่นดิข้างอยู่น่ะ
ตัวใดตัวเก่าล่ะมั้ง
เออตัวเดียวลง
จักปลาตึกปลาตัวเดียวเข้าไปก็มาอีกนี่ มันเลย
ตัวถือที่แหลก
มันเลยสิเหย้าสิ
ว่า มันหลายตัวอยู่เด้อ
บ่บ่แม่นดอกมันตัวใหญ่ตัวน้อยแม่ตัวนี้
ตัวนั้นมันตัวใหญ่กว่านี้อยู่
ตัวแรกมันตัวใหญ่กว่านี้อยู่
ไม่ใช่หน่อยลงตัว
เดี๋ยวมือไปอีกมือนึงเนี่ยครับ
ก็สิแล้วตัว
นั่นมา
ชีวิตยังจะเหมือนได้ล่ะเดี๋ยวนี้จากนี้ไปหาคำ
โอ้ย เรียนเขาไม่มีหยังอ่ะ
ถึงไงสามสิบบาทได้ปลาตัวเดียว
เอายังมา
มาเข้าเผาอีก
จบไปครับ